คณิตคิดเร็ว ผลบวกไม่เกิน 5 ชุดที่ 8 ข้อที่ 1 0 บวก 5 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 0 บวก 5 เท่ากับ 5 ข้อที่ 2 0 บวก 1 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 0 บวก 1 เท่ากับ 1 ข้อที่ 3 3 บวก 1 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 3 บวก 1 เท่ากับ 4 ข้อที่ 4 3 บวก 2 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 3 บวก 2 เท่ากับ 5 ข้อที่ 5 0 บวก 4 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 0 บวก 4 เท่ากับ 4 ข้อที่ 6 0 บวก 2 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 0 บวก 2 เท่ากับ 2 ข้อที่ 7 1 บวก 4 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 1 บวก 4 เท่ากับ 5 ข้อที่ 8 4 บวก 0 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 4 บวก 0 เท่ากับ 4 ข้อที่ 9 1 บวก 2 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 1 บวก 2 เท่ากับ 3 ข้อที่ 10 0 บวก 3 เท่ากับจับเวลา หมดเวลา 0 บวก 3 เท่ากับ 3